สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นวิธีการหาเงินง่ายๆนะครับด้วยการแลก point นั่นเองนะครับแล้วก็ฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับให้เรานับกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับระบบก็จะพามาที่หน้าของการดาวน์โหลดของ Google Play Store นะครับซึ่งแอปนี้มีชื่อว่า SheepPark นะครับก็คือเป็นในส่วนของแกะนั่นเองนะครับซึ่งในวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งแอป วิธีการสมัครสมาชิก วิธีการสร้างรายได้ แล้วก็วิธีการถอนเงินแบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสามารถเล่นได้เลย แล้วก็สามารถถอนได้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องค่อยไปรับชมในส่วนของวิดีโอนี้กันนะครับ พื้นที่ที่เราจะใช้ในการติดตั้งก็คืออยู่ที่ สามสิบแปด เมกะไบต์ แสดงว่า สามสิบสี่ เมกะไบต์ แสดงว่าเราต้องมีพื้นที่ อย่างต่ำอยู่ที่ สามสิบสี่ เมกะไบต์ เพื่อที่ว่าเราจะทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน SheepPark นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นแอปหนึ่งที่มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าสิบเค หรือประมาณ ห้าหมื่น ครั้งนะครับ ก็เกี่ยวกับเกมนี้ก็คือสร้างฝูงแกะของคุณนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการผสมผสานฝูงแกะของเรานะให้เป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่นะ เท่าที่ผมเดาเอาไว้นะครับ ตรงนี้เนาะเบื้องต้นนะครับ แอปนี้นะครับตอนนี้ก็ ติดตั้งนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนเดือนที่แล้วเองทุกคนนะก็คือเพิ่งจะเข้ารอบ หนึ่ง เดือนเองนะครับ แล้วก็อัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ ตอนนี้ก็มียอดดาวน์โหลดก็คือตามที่ผมบอกอยู่ที่ ห้าหมื่น ครั้ง แล้วก็เวอร์ชัน Android ที่จะเล่นแอปนี้ได้ก็คือ ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ นะครับ ตรงนี้เนาะะให้เราทำการกดติดตั้งแอปนี้กันนะครับ แล้วก็จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งให้แอปทำการติดตั้งให้เสร็จสิ้นก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเสร็จสิ้นแล้วให้เรากดที่คำว่าเล่นตรงนี้นะครับผมนะ เออเขาเขียนว่ากำลังลงชื่อสมัครใช้โปรแกรม beta อ๋ออ๋อเมื่อกี้ผมได้ทำการ ลงชื่อนะครับ ขอใช้ในส่วนของโปรแกรม Data นะครับ ก็คือมาลงชื่อได้ตรงนี้นะครับอ่าผมก็ขอลงชื่อด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะผมก็จะกดที่คำว่าเล่นตรงนี้นะครับ โอ้โห กราฟิกสวยมากเลยทุกคนตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือนะครับในส่วนของแอปนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับในการอ่าแคปหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก่อนนะเขาให้เรากดที่คำว่า ซื้อนะครับ แกะตัวแรกนะครับ กดที่ว่า shop นะครับอ่าแล้วก็อ๋ออย่างแรกก็คือเป็นการผสมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นการผสมเลเวลนะครับ ก็คือเลเวลหนึ่งบวกกับหนึ่งเป็นสองนั่นเองนะเราก็ลากไปนะครับ ทีนี้ก็ได้แล้วทุกคนนะแล้วก็ถ้าหากว่าเราจะรีไซเคิลก็คือมาขายก็ลากมาตั้งไว้ที่ shop นั่นเองนะ รีไซเคิลแกะเพื่อรับพลังงานนะครับอ่ากดเข้าไปเนาะลากไปปั๊บเลยนะครับ แบบนี้เนาะแล้วเขาเขียนว่ายินดีด้วยนะครับ คุณได้รับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนนะมูลค่า ห้า บาทถอนได้กดคำว่าเข้าสู่ระบบเพื่อรับนะครับ ส่วนการเข้าสู่ระบบนั้นมีแค่ สอง ช่องทางก็คือผ่าน Google หรือ Gmail กับผ่านของ Facebook นะครับ แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกช่องทางไหนตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็กดที่คำว่าไปถอนนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็นะครับตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราจะถอนนะครับอยู่ที่ สิบ บาทหรือเปล่านะครับต้องใช้เหรียญอยู่ที่สามต้องใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญนะครับซึ่งตอนนี้เรามีแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับแล้วก็ต้องใช้เพชรอยู่ที่ สามร้อย เพชรเราถึงจะสามารถถอนได้อยู่ที่ สิบ บาทนะครับส่วนการถอนเงินสูงสุดของ True Money Wallet ก็คืออยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับก็คือ สิบ ไม่ใช่ สี่ร้อย บาททุกคนก็คือ สามสิบ บาทนะครับต้องใช้เพชรอยู่ที่ สี่ร้อย เพชรแล้วก็ใช้เหรียญอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น เหรียญด้วยกันเนาะส่วน paypal นะครับสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นะครับก็คือ สามร้อย บาทนะครับซึ่ง สามร้อย บาทนี้นะครับต้องใช้เหรียญอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสน เหรียญแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ หกร้อย เพชรนะครับแล้วก็ในส่วนของ ยี่สิบ ดอลลาร์ก็คือใช้เหรียญอยู่ที่ แปดล้านแปดแสน เหรียญแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ หกร้อย เพชรด้วยกันนะครับส่วนการถอนเงินนั้นนะครับจะจำนวนเงินที่ถอนจะถูกโอนไปยังบัญชีของเรานะใช้เวลา เจ็ด วันในการถอนเงินก็คือว่าเราต้องกรอกเบอร์ True Money Wallet ตอนที่เราถอนครั้งแรกแล้วก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับในการถอนเงินแล้วก็สามารถถอนได้วันละแค่ครั้งเดียวเองตรงนี้นะครับแล้วก็ห้ามใช้วิธีการฉ้อโกงในการเล่นแอปนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอันนี้คือประวัติการถอนเงินนะซึ่งผมก็ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการวิธีการหาเหรียญนี้ต้องหายังไงแล้วก็หาเพชรต้องหายังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับผมนะซึ่งนะครับผมก็มาที่คำว่า go ตรงนี้นะครับ go ตรงนี้คือเป็นในส่วนของภารกิจทั้งหมดภายในแอปนะครับว่าเราจะเล่นยังไงบ้างตรงนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับดู ห้า ครั้งจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหรียญบวกกับอีก สอง เพชรด้วยกันนะครับแล้วก็อันนี้คือว่าเป็นการสังเคราะห์แกะก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่ผมผสมเลเวลแกะเมื่อกี้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเมื่อกี้สองบวกสองเป็นสี่ด้านในส่วนของแกะไม่ใช่ดิสองบวกสองเป็นสามนะครับก็คืออัพเลเวลทีละอันนะครับตรงนี้เนาะซึ่งเราต้องอัพสามสิบ ครั้งนะครับเราถึงจะได้รับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด เหรียญแล้วก็บวกกับอีก สาม เพชรด้วยกันเนาะส่วนอันนี้คือเป็นการวงล้อนำโชคนะก็คือเป็นการ กดหมุนหรือเปล่าอ่าก็คือแปลว่าเป็นการ scratch ทุกคนนะก็คือเรา scratch แบบนี้นะครับ แล้วก็พอเรา scratch เสร็จนะครับเราได้รับมาอยู่ที่สามนะเราเจอ สาม อันนะครับสามอันก็เท่ากับอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญด้วยกันนะครับถ้าเราอยากได้คูณสองเราก็เพียงแค่กดคำว่ารับรางวัลสองเท่านะครับตรงนี้นะอ่าผมขอรับแค่เท่าเดียวก็พอแล้วเนาะแล้วก็เราสามารถ scratch ได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งด้วยกันตรงนี้นะครับผมอ่ะย้อนกลับไปนะครับ มาดูวิธีต่อมาคือบัตรขูดลุ้นโชคอันนี้นะครับก็คือเป็นการหมุนนะหมุนสปินทั้งหมดอยู่ที่ สิบ ครั้ง แต่ละครั้งจะได้รับรางวัล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกดที่คำว่าเริ่มเลยนะครับครั้งแรกมาดูกันว่าผมได้รับเป็นเหรียญหรืออะไรนะครับตรงนี้อ่ะครั้งแรกผมได้รับเป็นในส่วนของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญด้วยกันนะครับก็เหมือนเดิมเลยทุกคนนะครับให้เราไปกดที่คำว่ากากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เราก็ยังสามารถที่จะหมุนได้ต่อนะครับ เพราะว่ายังเหลือประมาณ เก้า ครั้งด้วยกันนะครับ โอเคนะ อันนี้คือผมมาสาธิตเฉยๆนะครับ ต่อมาคือเป็นการขูดบัตรของเมื่อกี้แหละนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด เหรียญ บวกกับอีก สาม เพชรนะครับ ส่วนการจับรางวัลนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะ ก็คือเป็นการหมุนวงล้อนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด เพชรนะครับ สองร้อยยี่สิบแปด เหรียญ แล้วก็ได้รับ หนึ่ง เพชรนะครับ ก็คือว่าเราต้องไปหมุนอยู่ที่ สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ อันนี้คือเป็นการเล่นสล็อตตรงนี้คือ สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ จะได้รับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด เหรียญ บวกกับอีก หนึ่ง เพชรครับ แล้วก็สุ่มกาชาปองนะครับ ก็ประมาณ สิบ ครั้งก็จะได้รับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด เหรียญ แล้วก็บวกกับอีก หนึ่ง เพชรเช่นเดียวกันนะครับ ก็คืออันนี้คือกาชาปอง อันนี้คือซูเปอร์สล็อตอันนี้นะครับ เราก็มากดเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็การเช็คอินจนครบ เจ็ด วันติดต่อกัน ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหรียญกับ สอง เพชรด้วยกันนะครับ เราก็กดที่คำว่าไปเช็คอินตรงนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับเราก็เช็คอินได้ตรงนี้นะครับ ผมนะก็วันแรกจะได้รับอยู่ที่ สามร้อย เหรียญด้วยกันเนาะ ถ้าหากว่าเราเช็คอินติดต่อกัน สามสิบ วันก็จะได้รับเหรียญทั้งหมด แล้วก็ได้รับเพชรด้วย แล้วก็ของขวัญตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะ ส่วนการเชิญเพื่อนก็กดที่คำว่าเชิญเพื่อนไปเนาะ การที่เราเชิญเพื่อนไปหนึ่งคนจะได้รับอยู่ที่ แปดหมื่น เหรียญบวกกับอีก ห้าสิบ เพชรด้วยกัน ซึ่งมันมีเงื่อนไขตรงที่ว่านะครับ คนที่เราเชิญนั้นนะครับ ผมนะก็จะได้คนที่เราเชิญนั้นนะครับ เมื่อเขาทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเราก็จะได้รับอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญทอง แล้วก็เมื่อคนที่เรา เชิญนั้นเขาเล่นจนถึงระดับ แปด นะครับ เราจะได้รับอยู่ที่ ห้าสิบ เพชรนะครับ แล้วก็คนที่เราเชิญนั้นนะครับ ผมนะเพื่อนสังเคราะห์ระดับ ยี่สิบ แกะใน สามสิบ วันนะครับ จะได้รับอยู่ที่ หกหมื่น เหรียญทองด้วยกันนะครับ อันนี้คือการเชิญเพื่อนเนาะ ก็นะครับ เดี๋ยวผมฝากรหัสเชิญด้วยนะครับ ในส่วนของรหัสเชิญของผมก็คือ หนึ่งสองเก้าแปดหกหนึ่ง นะครับ ก็สามารถที่ใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ วิธีการเชิญก็กดคำว่าเชิญตรงนี้ แล้วก็ แชร์ไปยังที่ต่างๆ หรือจะคัดลอกลิงก์ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือการคัดลอกลิงก์นะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็ไปดูวิธีการต่อไปเลยนะครับ มาที่ตรงนี้ต่อนะครับ ก็จะมีในส่วนของ อันนี้คือน่าจะเป็นการเช็คอินนะครับ อันนี้การตั้งค่านะครับ ก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าเสียงประกอบนะครับ การเชิญเพื่อนตรงนี้ แล้วก็การกรอกรหัสเชิญให้เรากดตรงนี้นะ กรอกรหัสเชิญแล้วก็ใส่นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่คำว่าหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่นะหนึ่ง สอง เก้า แปด หก หนึ่ง นะครับ แล้วก็กดที่คำว่าส่งตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้รับอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญทองด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะ เราก็ออกไปแล้วก็ไปดูช่องทางอื่นๆก็อย่างเช่นอันนี้กดเข้าไปนะครับ อันนี้คืออะไรก็คือได้รับคะแนนฟรีๆอยู่ที่ สี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็กดกากบาทปิดได้เลยตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นทุกคนนะครับ ก็ยังมีในส่วนของคะแนนฟรีๆที่เขาแจกให้เรานะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เหรียญ อันนี้อยู่ที่ เก้าสิบสอง เหรียญ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหรียญด้วยกันเนาะ แล้วก็เราก็กดคำว่ากดตรงนี้เลยนะ กดอ่า อย่างเช่นผมกดที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ กดปั๊บเลย ได้รับไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับ แล้วก็จะได้รับรางวัลสองเท่าเมื่อเรากดที่เมนูรับรางวัลสองเท่าตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็มาดูในส่วนของต่อไปนะครับ เราจะดูในส่วนของเมนู up ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเนาะ up ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโบนัสเลเวลน่าจะเป็นภารกิจของแต่ละวันของการเล่นแกะนี้นะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนรับได้อ่ารับได้กดเลยนะ ก็จะได้รับเป็นในส่วนของแกะนั่นเองนะครับอ่าแล้วกดปั๊บเลยนะครับ จะได้รับแกะหนึ่งตัว และรอต่อนะครับ แล้วก็เราก็ไปเอาแกะต่อนะครับ เราต้องผสมแกะให้ได้จนถึงตามเป้าที่เขาได้บอกไว้นั่นก็คือเป้าตรงนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบ ครั้งถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดนะ อ่า นี่ทุกคนจะสังเคราะห์แกะให้ได้ สามสิบ ครั้งต่อวันนะ เดี๋ยวผมจะไปสังเคราะห์แกะ อันนี้คือสังเคราะห์แกะตัวที่สองแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นเลเวลที่สองแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็กดว่าตกลงไปนะครับ แล้วก็ผมก็จะกดรับได้ต่อนะครับ แล้วก็ จะสังเคราะห์ต่อนะครับ ให้เป็นเลเวลสามประเดียวนะครับ อันนี้ก็บวกกันเป็นเลเวลสามนะครับ ก็กดว่าตกลงไปนะครับ อ่า แล้วก็กดสังเคราะห์ต่อทุกคนนะครับ ตรงนี้นะก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ตรงนี้นะครับ มันเป็นพลังงานของเราเนาะ เมื่อเราไปขายหรือไปที่ช็อปนะครับ ไปขายแกะของเราก็จะได้รับพลังงานด้วย อ่านี้ก็ได้รับมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ด ก็กดตรงนี้ไปปั๊บเลยนะครับ อ่า แล้วก็กดไปได้ต่อนะครับ อ่า ก็คือเป็นการซื้อพลังงานหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจได้เป็นการซื้อเนาะ ซึ่งพลังงานมันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะ ผมจะกดตรงนี้ไปปั๊บอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะ อ๋อ เมื่อกี้เป็นการซื้อแกะนั่นเองนะ ไม่ใช่การซื้อพลังงานเนาะ อ๋อ ผมนึกว่าเป็นการซื้อพลังงานเนาะ อันนี้น่าจะเป็นการปลดล็อกได้ทุกคนนะ เดี๋ยวผมขอรวบรวมแกะของผมก่อนนะครับ อ่า เป็นเลเวลสี่แล้วนะครับ กดตรงนี้ไป แล้วก็เขาว่าจะต้องเสียเหรียญอยู่ที่สองร้อยเหรียญถึงจะซื้อได้ อ่ะ ผมยอมเสียแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมจะทำการปลดล็อกให้หมดนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เสียดาย เพราะว่าเราจะได้พื้นที่ในการเลี้ยงแกะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการซื้อในส่วนของของพลังงาน แล้วก็เป็นการซื้อแกะ อ่ะ ผมซื้อหมดเลยแล้วกันเนาะ อ่า เมื่อกี้ก็ซื้อไปนะครับ อ่า ก็เป็นเลเวลสองต่อ แล้วก็สองก็เป็นสาม แล้วก็ซื้อไปซื้อใหม่ดีกว่าทุกคน อ่า ได้มาสองตัวต่อนะครับ สามบวกสามเป็นสี่ แล้วก็สี่บวกห้าก็เป็นเลเวลห้าแล้วนะครับ ซึ่งนะครับเราต้องทำภารกิจของการ อ่า อัปเกรดนะครับ จนถึงเลเวลเท่าไหร่เมื่อกี้ จนถึงเลเวลยี่สิบหรือเปล่า อ่า ผมดูแป๊บนึง อ่า จนถึงเลเวลสิบ จนถึงเลเวล อันนี้ไม่จนถึงเลเวล อันนี้คือแค่สังเคราะห์สามสิบตัวเองนะครับ เดี๋ยวไปดูมันดูมันเหมือนว่ามีภารกิจของการ อ่า ภารกิจอันนี้แน่เลยนะครับ อ่า นี่ทุกคนนะ ก็คือว่าเล่นจนถึงระดับที่สิบ อ๋อ ภารกิจของการเชิญเพื่อนนะครับ ที่เราไปดูเมื่อกี้ที่ว่านะครับ เขาได้เขียนว่าเมื่อเรานะครับ อ่า เล่นจนถึงระดับที่แปด ก็คือว่าแกะของเรานั้นนะครับ อ่า จนถึงเลเวลแปดเนาะ เราผสมแล้วก็ได้เป็นจนถึงเลเวลแปดนะครับ เราถึงจะได้รับในส่วนของเพชรเข้ามานะครับอยู่ที่ ห้าสิบ เพชรนั่นเองนะครับ ก็คือสำหรับคนที่เป็นคนที่เชิญนะจะได้รับเพชรนะครับ ส่วนเราเองนั้นไม่ได้รับเพชรเองนะ แต่ว่าเป็นเพื่อนของเราที่เชิญเรานั้นได้รับเพชรแทนนั่นเองทุกคนนะ เราต้องเล่นจนถึงเลเวลแปดนะครับตรงนี้เนาะ ส่วนการผสมตรงนี้คือผสมให้ได้ สามสิบ ครั้งนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของอ่าในส่วนของเหรียญนะครับ สองร้อยยี่สิบแปด เหรียญ แล้วก็ได้รับเพชรอยู่ที่ สาม เพชรด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่านะครับ SheepPark นั่นเองนะเป็นแอปใหม่ล่าสุดเลยทุกคนนะ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ ก็นะครับวิดีโอนี้ผมก็มาอัปเดต เอ้ยไม่ใช่มาอัปเดตดิ มาแนะนำในส่วนของแอปใหม่นะครับ หาเงินฟรีนะครับที่สามารถทำได้ทุกคนน่าจะเล่นเพียงแค่ Android เท่านั้นเองนะครับเท่าที่ผมสังเกตมาเนาะ ใครที่สนใจก็มาลองเล่นสนุกสนุกกันได้เลย แล้วก็ยังสามารถที่จะหาเงินฟรีๆกันได้อีกด้วยนะครับผมนะก็วิดีโอนี้ผมก็มาสอนวิธีการสร้างรายได้ วิธีการสมัครสมาชิก วิธีการล็อกอิน แล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ หรือใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกเกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณได้นะครับ ตรงนี้เนาะ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้กับช่องของ ANC Studio ให้กับผมด้วยนะครับ วิดีโอหน้านะครับเกี่ยวกับแอปนี้ผมก็จะทำการถอนเงิน แล้วก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินอย่างละเอียดนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ แล้วก็คลิปที่สามของเกี่ยวกับเกี่ยวกับแอปนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของหลักฐานการถอนเงินที่ผมได้ถอนไปแล้วก็ได้รับเงินจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าหากว่ามีเคล็ดลับอะไรเกี่ยวกับแอปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปแล้วก็มาแนะนำแล้วก็มาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับผมนะโอเคทุกคนนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผมนะสวัสดีครับ